จะอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ ท่าไหนที่เรารู้สึกผ่อนคลายร่างกายของเราให้มากที่สุด โอเค ในช่วงที่เราหลับตาครูอ้อขออนุญาตนะคะ นำในการฝึก visualization จินตนาการทางด้านบวกไปพร้อมกับครูอ้อนะ หลับตาเบาๆนะคะ ให้เปลือกตาบนสัมผัสกับเปลือกตาล่าง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบๆดวงตาของเรา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบๆใบหน้า ตั้งแต่บริเวณหน้าผาก แก้ม ริมฝีปาก หลีกเลี่ยงการกัดฟันเนาะ ผ่อนคลายฟันของเรา ลิ้นของเราผ่อนคลาย ในขณะที่หูของเราได้ยินเสียงรอบข้าง อาจจะเป็นเสียงครูอ้อ อาจจะเป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงนกร้อง แต่เสียงที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณแม่ณตอนนี้นะคะ คือเสียงลมหายใจของเรา หายใจเข้าก็ได้ยินเสียงลมหายใจเข้า หายใจออก ก็รับรู้ถึงลมหายใจออก เมื่อสิ้นสุดการหายใจออกในแต่ละครั้ง ให้รู้สึกถึงการผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเรา ตั้งแต่ใบหน้า ศีรษะ ต้นคอ ผ่อนคลายหัวไหล่ ทิ้งน้ำหนักหัวไหล่ แขนทั้งสองข้าง ซ้ายและขวา ตามแรงโน้มถ่วงของโลก ลงสู่พื้นดิน ลงสู่พื้นพระแม่ธรณี เหมือนสภาวะที่เราทิ้งตัวของเรา ยิ่งเราทิ้งตัวมากเท่าไหร่ ปล่อยวางมากเท่าไหร่ เรารู้สึกผ่อนคลายมากเท่านั้น แล้วเมื่อคุณแม่ผ่อนคลายมากเท่าไหร่นะคะ หนูน้อยในครรภ์ก็ผ่อนคลายไปด้วยนะจ๊ะ หายใจเข้าลึกๆไปที่ทรวงอก หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆไปสู่ลูกในครรภ์ หายใจออก ผ่อนคลาย รู้สึกถึงการผ่อนคลายตั้งแต่หลังต้นคอ หลังส่วนบน หลังส่วนกลาง หลังส่วนล่าง ผ่อนคลาย คราวนี้ดึงเอาความสนใจของเรามาบริเวณครรภ์นะจ๊ะ ให้รู้สึกถึงการผ่อนคลายบริเวณสะดือ ท้องน้อย ลงไปถึงบริเวณข้อต่อสะโพกผ่อนคลาย กล้ามเนื้อต้นขาด้านในผ่อนคลาย ต้นขาด้านนอกผ่อนคลาย ทิ้งน้ำหนักของสะโพก ขา เข่า และเท้าไปที่พื้น ค่อยๆผ่อนคลายจนถึงบริเวณปลายเท้าทั้ง10นิ้ว ยิ่งเรานะคะผ่อนคลายมากเท่าไหร่ ทิ้งตัวสู่พื้นดินมากเท่าไหร่ เมื่อแม่ผ่อนคลาย หนูน้อยในครรภ์ก็ผ่อนคลายไปด้วย เมื่อร่างกายของเราผ่อนคลาย การหายใจของเราจะลึกและช้า นั่นแปลว่าคุณแม่รับออกซิเจนมากยิ่งขึ้น เราส่งต่อออกซิเจนนี้ ส่งต่อพลังงานชีวิตนี้ สู่หนูน้อยในครรภ์มากขึ้นเช่นกันนะ ในขณะที่ครูอ้อนะคะ เปล่งคำว่าโซ คุณแม่หายใจเข้านะ ตอนนี้อ้อเปล่งคำว่าฮัม คุณแม่หายใจออกนะจ๊ะ อันนี้เป็นคำจากโยคะนะคะ ของอินเดีย โซ ฮัม โซ ฮัม หายใจเข้า หายใจออก โซ ฮัม โซ ฮ โซ ฮัม โซ ฮัม โซ ฮัม ให้การหายใจเข้าของเราผ่อนคลาย แล้วให้การหายใจออกของเรา ลึกและยาวกว่าการหายใจเข้านะคะ หลับตาเบาๆ ส่งต่อพลังงานบวก จากหัวใจของคุณแม่ สู่หัวใจของหนูน้อย ทุกๆครั้งที่เราผ่อนคลาย เขาก็ผ่อนคลายไปพร้อมกับเรา ทุกๆครั้งที่เราหายใจลึกและช้า เขาก็ได้รับออกซิเจน ได้รับพลังงานชีวิต หรือที่เราเรียกว่าพราณาลมปราณ สู่ทุกๆส่วน ทุกๆเซลล์ในร่างกายของเขา คราวนี้ใช้มือข้างหนึ่งนะคะ ใกล้กับลูกในครรภ์ ประคองมืออีกข้าง ใกล้กับหัวใจของเรา ค่อยๆลูบเบาๆที่บริเวณมือที่ใกล้กับครรภ์ แล้วใช้ช่วงเวลานี้นะจ๊ะ สื่อสารกับเขา คุณแม่รู้สึก อะไรนะตอนนี้ แล้วเราอยากจะให้หนูน้อยในครรภ์ช่วยอะไรคุณแม่บ้าง ในช่วงที่เราตั้งครรภ์ ไปจนถึงวันที่คุณแม่เจ็บครรภ์คลอด แล้วคลอดหนูน้อย ใช้เสียงปกตินะคะ เป็นเสียงที่หนักแน่น เป็นเสียงที่แม่กำลังจะบอกกับลูกว่าเราไม่ได้ขอร้อง แต่เราต้องการ และสั่งให้เขาช่วยคุณแม่ ดังนั้นหลังจากวันนี้เป็นต้นไป เอาเสียงสองออกให้หมด ใช้เสียงธรรมดาของเราที่หนักแน่น แต่เป็นเสียงที่แสดงถึงความสุขนะจ๊ะ บอกกับเขาว่าแม่อยากให้หนู ช่วยดูแลตัวเองนิดนึงนะลูก จะเตะจะต่อยตอนไหนแล้วแต่เลย อาหารไหนที่แม่รับประทานไปแล้วหนูชอบเป็นพิเศษ เตะได้เลยให้แม่รับรู้ว่าหนูชอบอาหารรสชาตินี้ ในขณะที่เมื่อเข้าไปสู่ในไตรมาสที่ 3 แม่อยากให้หนูช่วยกลับหัวสู่เชิงกราน ช่วยแม่คลอดได้ง่ายขึ้น เราจะทำงานร่วมกัน ในขณะที่ลูกทำหน้าที่ขยับหัวและตัวสู่เชิงกราน แม่จะทำหน้าที่อำนวยความสะดวก เพิ่มพื้นที่บริเวณเชิงกราน โดยการยืดยืดสะโพก เปิดสะโพกช่วยลูกนะ เรามีคุณพ่อที่คอยดูแลเราตลอดเวลา เรามีคุณหมอ มีคุณพยาบาลผดุงครรภ์ มีคนรอบข้างที่คอยเพิ่มให้พลังงานบวก แล้วส่งกำลังใจให้เราตลอดระยะเวลาที่แม่ตั้งครรภ์ ไปจนถึงวันที่แม่ได้เจอหน้าหนู ในขณะที่มืออีกข้างหนึ่งนะ คุณแม่ สัมผัสเบาๆบริเวณหัวใจกับทรวงอกของเรานะคะ แล้วพูดตามครูนะ ฉันเพียงพอ ร่างกายของฉันเพียงพอ ฉันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการคลอดธรรมชาติโดยเฉพาะ ฉันจินตนาการเลยว่าสะโพกของฉันกว้างพอให้ลูกของฉันดิ่งหัวสู่เชิงกรานแล้วนำไปสู่การคลอดธรรมชาติที่ง่ายขึ้น ฉันจะเตรียมพร้อมร่างกายนี้ไปพร้อมกับลูกของฉัน ฉันจะเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเองในทุกๆวัน ผ่านการฝึกโยคะ ผ่านการจินตนาการด้านบวก ผ่านการอยู่กับคนรอบข้างที่เขาจะเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวฉัน ฉันและลูกของฉันจะทำงานด้วยกันเป็นทีม ยังหลับตาอยู่นะคะ มีอันไหนที่คุณแม่อยากเพิ่มเติม จากสิ่งที่ครูอ้อ ได้เอ่ยไป ใช้ช่วงเวลานี้บอกตัวเอง แล้วบอกลูกในครรภ์นะคะ และก่อนที่เราจะจบคลาสกันไปในวันนี้ เราจะเปล่งคำว่าโอมด้วยกัน 3 รอบ เปล่งคำว่าโอม เสียงธรรมดา เอาให้ยาวที่สุดเท่าที่ปอดของแต่ละคนทำได้ หายใจเข้าลึกๆ โอม